มัง
เล่นดนตรีทุกคนฟังเป็นไงบ้างคะเสียงดนตรี
ไม่ค่อยเพราะเลยอะไปฝึกเล่นมาใหม่นะ มีประสานเสียงด้วยองออเคสตราปะจ๊ะ
งง
バリアよ。
อันงงค่ะ บีอีกแล้ว บีอีก
โอ้โหเราจะทำอะไรได้บ้างไหมนะ
คือปวด อ๋อแรง
ไอ้น้อยเราก็อยากจะยิงตายสักตัว
เล่นค่ะเล่นบ่อย
あなたの目を私たちに。
นึงอะไรเงี้ย ยิงให้มันโดนน่ะ
ๆเล่นบ่อยๆเล่นบ่อยๆอันว่ามันต้องได้ค่ะสักวันหนึ่งเราจะต้องได้
เออสักวันหนึ่งเนี่ยนะ
สีทองมาแน่นอน ว่างๆถ่ายรูปชุดนี้ลงทวิต <laughs> จะได้ล่อหนุ่มๆมาดู <laughs> คุณอา
เราจะไปไม่ใส่เสื้อทุกคนเราจะไปป๊อ
เธอก็ไม่สอดสายสายตามองมีดของเขา
วางแล้วเนี่ย
ยาย
อยู่ไหนก่อน หลัง
อยู่
เหรอ
愚かな
ไหนก่อน
อยู่ข้างหลังใช่ครับอยู่ทาง ทางบ้านฝั่งเขา
อ๋อมันโยน skill มาจากทางไหน
よし、この調子でいくよ。
เพิ่งจะโยน skill ตอนที่เสร็จแล้วเนี่ยนะ อยากเห็นนะก็คนอยากรู้อยากเห็น
คนอยากรู้อยากเห็น
เอ้ยมันก็เห็นเราเหมือนกัน ดูฝั่งนี้ก่อน
ようこそ私の世界へ。
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าไป
โอ้ยเยอะไปอ่ะ
อย่าไป
อันสู้ๆโดนหัน
倒しました。
อัน
眠れ。
ยิงไม่ได้เลยค่ะรอบนี้ชิฟูยิงได้แล้วเนี่ยเห็นไหมเธอกลับมายิงได้
อ๋อมันยิงหลังเรา
สลับแล้ว
ได้สลับฝั่งหน้าแบบ หกหกก็ ก็ดู
ก็ถือว่าตึงอยู่นะ
ตึงตึงมัง
เล่นดนตรีทุกคนฟังเป็นไงบ้างคะเสียงดนตรี
ไม่ค่อยเพราะเลยอะไปฝึกเล่นมาใหม่นะ มีประสานเสียงด้วยองออเคสตราปะจ๊ะ
อ๋อเสกโดนไปเก้าสิบค่ะ
仕留め。
อุ้ยยิงโดนหัว
อากอด อ่ะข้างหลังก็มานะชิฟู
เห็นแล้วเห็นแล้ว อ้าวอุ้ย เกือบแล้ว
เออโอเค
敵を倒したわ。
อือยาต้า
โอเคโอเค สักหนึ่งที
นะจะไปมาเล่นวงออเคสตรากับเรา
หืม ได้ได้ไหน
วงออเคสตราเราไม่มีความพร้อมกันเลย
โอ้ย
ไม่พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ไม่พร้อมอ่ะ อาจจะไปเขาเข้ามากันหมดแล้ว
อ่ะ สุดจะเท
มีดนตรีในหัวใจ ดนตรีในหัวใจจะรี่ไง
นี่สุดจีในหัวใจ
私を捕まえられるかな？
เขาเออเขาพี่เข้ามาหมดแล้วจะไปนั่งเคาะอยู่เลย ไอไอลิงอยากกดดัก อันดูลิงทำ
ลิงอยากกดดักเหรอ
กดดัก
心を一つ。
ไปก็ดักไม่เจอหรอกครับ เออเพราะว่าลิงลิงเป็นแค่ลิง
ลิงเป็นแค่ลิง
ดักไม่เจอหรอกครับ เอ้ยแต่คิดว่าจะไป
เขาอยู่ในท่อเนี้ย
โอ้ยเขาเห็นเราแล้วว่ะ
スパイクを確保。
เอ้ย
敵残りいち名、最後の一人だ。
เก็บแล้วเก็บแล้วเอ้ย เอ่อตัวสุดท้ายอยู่ในห้อง
スパイクを設置。
อ๋อกำแพงนั้นเหรอกระโดดลงมาเหรอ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 กูแล้วเธอกูแล้วเออ
อืมอย่างชอบเลยไปแค่ลิง <laughs> ได้เลยลิงไปแค่ลิงมันดักไม่เจอ ลิงโนได้แค่อุกาอุกาอุกา อุกาอุกาฮิวฮิวอุกาอุกา
ลินลิน
ลิงอุกาอุกาอุกา
คุณชยาธรลินลินบอกว่าจะมาดักยิงอันอันนะอันนั้นก็ต้อง ป้องกันตัวเอง
ป้องกันตัวเอง
ระบบป้องกันตัวเอง
ป้องกันการบูบี้อุกาอุกาอุกา
ไม่นะ อันว่าเข้าไหนเราจะ work กว่ากันชิฟูเข้าไหนเรา work สุด
บีมั้งหรือ เอ
เอดูเหมือน เอก็เหมือนจะ work
เอก็ไม่ได้ บี ก็ไม่ได้ไม่ได้เลยสักที่หนึ่ง
<laughs> ไม่เข้าเลยละกันไปคิดว่าไหนใช่
มันรู้ว่าปิดตรงนี้แล้วมันได้อะไรขึ้นมามาทางนี้หมดเลยว้า
มีคนมานะ สวยค่ะ
อ่ะ
คุณคุณ คุณ เออเออ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเธอเห็นเหมือนกันใช่ไหมเอ๊ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซิร์ฟหลุดเซิร์ฟเซิร์ฟเออเซิร์ฟเออเออเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะอ้าว งง